สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะพี่ตีจะมาเก็บสายบัวให้กับคุณแม่นะคะ เพราะว่าเป็นวันเสาร์วันนี้จะต้องมี หาพวกผักนะคะ แล้วก็ของที่มีอยู่ในสวนนะคะ ไปขายที่ตลาดในชุมชนนะคะ สายบัวพี่ตีเคยทำคลิปอยู่ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ว่าประโยชน์ของสายบัวมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะมา สอนวิธีการ เก็บสายบัวแล้วก็ดึงสายบัวมาเนี่ยก่อนที่เราจะทานเนี่ยไม่ใช่ว่าสามารถทานได้เลยนะคะ เราจะต้องลอกเอาเปลือกของ สายบัวเนี่ยออกก่อนนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการลอกสายบัวแบบง่ายๆค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปทานนะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นจะไปเก็บสายบัวก่อนนะคะสระตรงนี้จะอยู่บริเวณหน้าบ้าน แต่ว่าปกติเนี่ย บัวที่คุณแม่ปลูกไว้เนี่ยจะเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าด้วยปีที่ผ่านมาน้ำท่วมถึง3ครั้งนะคะ สายบัวก็เลยหลงเหลือ สายบัวที่มีอยู่ก็มีหลงเหลือไม่เยอะนะคะ แต่ว่าพี่ตีได้นำไปปลูกไว้ที่โคกหนองนา แล้วก็สวนของคุณน้าที่บ่อของคุณน้าที่อยู่ข้างๆกันอีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีที่เก็บสายบัวถึง3จุดด้วยกันนะคะ ก็มีพอที่จะให้คุณแม่ไปวางขายเพิ่มกับจำนวนผักอื่นๆด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บสายบัวด้วยกันค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ ใช้พาหนะก็คือใช้เรือนะคะ ช่วย พายไปเพราะว่าสระตรงอยู่บริเวณด้านหน้าเนี่ยจะไม่รู้ว่าช่วงนี้จะมีน้ำเยอะหรือเปล่าลึกหรือเปล่านะคะ ก็กลัวจะเป็นอันตรายนะคะ เพราะว่าปีที่ผ่านมาน้ำท่วมเยอะนะคะ เรือไม่ได้พายนานแล้วนะ ดูค่ะน้ำด้วยที่ฝนตกเมื่อคืนก็มีน้ำขังอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะต้องเอาน้ำตรงบริเวณในเรือนี้ออกก่อนนะ เพราะว่าน้ำเยอะอยู่นะคะ ต้องตักน้ำออกจากเรือก่อนนะคะ แสดงว่านะคะสายบัวที่พี่ตีดึงขึ้นมาเนี่ยน้ำก็ลึกอยู่นะประมาณเมตรครึ่งนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ แต่ว่าตรงบริเวณสระของพี่ตีเนี่ยก็จะมีลึกถึง3เมตรนะ น่าจะเป็นอยู่ตรงบริเวณกึ่งกลางนะคะ พี่ตีกลัวเปียก แต่ว่าวันนี้คงจะได้เปียกแหละ เพราะว่าจะต้องไปเก็บสายบัวที่สระของคุณน้านะคะ จุดนั้นจะไม่มีเรือพี่ตีจะต้อง ลงไปเลยทั้งตัวนะคะ ต้องเปียกแน่นอนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ตีขอตัวเก็บสายบัวก่อนแล้วกันนะคะ มีผักด้วยพี่ตีไม่รู้ว่า เป็นผักชื่อว่าอะไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆน้องๆหรือใครที่เคยเห็นนะคะ แล้วก็รู้จักช่วยบอกทีนะคะ พี่ตีจำได้ว่าคุณแม่ใช้ไปกินกับน้ำพริกเนาะ เด็ดไปกินกับน้ำพริก ซึ่งคุณแม่ยังไม่รู้หรอกว่าผักชนิดนี้มีขึ้นอยู่ตรงบริเวณสระ ที่หน้าบ้านด้วยนะคะ ค่ะเมื่อเก็บมาแล้วนะคะ ก็มาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะสาธิตวิธีการปอกเอา เปลือกด้านนอกของบัวนะคะ ของสายบัวนะคะทำยังไงนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะสอนให้เผื่อน้องๆเพื่อนๆที่ ชอบทานนะคะ ไม่ใช่เด็ดแบบนี้แล้วก็ไปทานได้เลยนะคะ เปลือกด้านนอกนี่คือทานไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเหนียวแล้วก็ยังไม่สะอาดดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่จะทำการปอกก็จะต้องล้างก่อนนะคะ ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะต้องมาทำการปอกเปลือกบริเวณด้านนอกออกนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะสาธิตให้ดูค่ะ ค่ะเมื่อสายบัวที่เราเก็บมานะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลือกบริเวณด้านนอกนะคะ ทานไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเหนียวนะคะ แล้วก็ยังไม่สะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องทำการปอกนะคะ ลอกเอาใยด้านนอกนี้ออกก่อนนะคะ วันนี้จะสาธิตวิธีการลอกแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่า อย่างที่เราเคยเห็นอยู่ในตลาดเนี่ย ส่วนใหญ่บางคนเนี่ยเขาก็จะ ขายแบบลักษณะแบบนี้เลยใช่ไหมคะ คือเขาไม่แม่ค้าเนี่ยจะไม่ได้ปอกเปลือกไว้ให้นะคะ แต่บางที่ส่วนใหญ่ก็คือจะปอกไว้แล้วนะคะ พร้อมเอาไปปรุงเป็นอาหารนะคะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็ตัดตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ลอกออกมานี่คือเขาเรียกว่าใยของบัวนะคะ ต้องดึงออกนะคะ ที่ตลาดที่คุณแม่จะเอาไปขายเนี่ย ก็จะใช้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 10-15 เซนนะคะ ค่ะ ลอกแบบนี้นะคะ ง่ายมากนะคะ แล้วก็ลอกออกแบบนี้เลยนะคะ ก็ ค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือต้องการความยาวประมาณ 10-15 เซนนะคะ ที่ตลาดชุมชนที่บ้านพี่ตีนะคะ แต่ถ้าจะนำไปรับประทานนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตัดพอดีคำก็อยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วถึงนิ้วครึ่งนะคะ จะตัดให้พอดีคำแล้วก็นำไปทำเป็นเมนูส้มตำหรือไม่ก็พวกผัดน้ำมันหอย แล้วก็เมนูอื่นๆที่เราต้องการได้เลยนะคะ ขาใยเขาจะยาวนะคะ ค่ะแบบนี้ ก็ถ้าเราทำอยู่ประจำเนี่ยมันก็จะชำนาญเองนะคะ แรกๆเนี่ยพี่ตีก็ยังทำไม่เป็นเลย ก็สังเกตคุณแม่ แค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องทำการแพ็คใส่ถุงนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็จะเอาไปวางขายที่ตลาดในชุมชนในวันนี้ช่วงตอนบ่ายนะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ